ในตอนนี้ครับอาหารสมองกับ The BookTeller จะมาคุยถึง 5 วิธีในการเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเราเอง โดยเฉพาะวันที่ชีวิตของเราเจอกับความยากลำบาก หากเรากำลังใจร้ายกับเพื่อนคนนี้อยู่ และอยากคืนดีกับเขา อยากดูแลเขาให้ดีนับตั้งแต่นี้ไป ลองมาติดตามฟังกันในตอนนี้ครับ เรามาเริ่มที่วิธีแรกในการเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเราเองครับ นั่นก็คือ การมีความหวังกับตัวเอง ในชีวิตจริงของเรา เราก็อาจจะไม่สามารถหนีจากช่วงเวลาและปัญหาที่ยากลำบากได้เสมอไปใช่ไหมครับ ไม่ว่าเราจะพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องมากแค่ไหนก็ตาม เมื่อมีบางเรื่องเกิดขึ้นกับชีวิต เมื่อมันเป็นเรื่องที่ยากจริงๆ ที่จะรักษาจิตใจที่ดีงามของเราเอาไว้ ให้เรานั้นลองให้กำลังใจกับตัวเอง บอกและย้ำเตือนกับตัวเองเสมอว่า ยังมีสิ่งดีๆมากมายที่รอเราอยู่ในวันข้างหน้า การให้กำลังใจตัวเองแบบนี้ครับ ไม่ใช่เป็นการหลอกตัวเองให้ตื่นเต้นดีใจอยู่แต่กับความสวยงามของชีวิต หรือรอคอยฝันอยู่แต่ในอนาคต แต่มันคือการทำให้เรานั้นมีทัศนคติที่ดีเพื่อเสริมกำลังใจของเราในวันนี้ ให้เรามีความหวังและมีแรงที่จะสู้ต่อไปให้ได้ มันไม่ใช่การหวังลมๆแล้งๆ แต่มันคือความหวังว่าตัวเรานั้นจะทำให้ดีขึ้นได้ เพราะเมื่อใดที่เรามีความคิดที่ว่าวันนี้มีแต่เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับฉัน ชีวิตฉันคงดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว อนาคตของฉันคงไม่ต่างอะไรกับตอนนี้ ทัศนคติแบบนี้ครับ ยิ่งบั่นทอนตัวเราทำให้เราจมทุกข์ยิ่งกว่าเดิม ลองมีความหวังกับตัวเองครับ เมื่อเราไม่อาจมองเห็นหนทางข้างหน้าได้ ลองมีความหวังเพื่อให้เรานั้นค่อยๆก้าวเดินไปทีละก้าว ลองมีความหวังว่าเรานั้นจะแข็งแกร่งขึ้น ลองมีความหวังว่าเราจะต้องต่อสู้กับสิ่งสิ่งนั้นให้ได้ ในสถานการณ์ของชีวิตที่ยากลำบาก หากเราให้ความหวังที่ดีกับตัวเอง ความหวังที่เป็นพลังใจ พลังใจที่ดีนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ และพลังใจนั้นจะเกิดจากใครไม่ได้เลย ถ้าไม่เริ่มที่ตัวของเรา อย่าละทิ้งตัวเองไม่ว่าเราจะต้องเจอสิ่งที่หนักหนาแค่ไหนก็ตาม อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเผชิญหน้าอย่างเดียวดาย อย่าปล่อยให้เราหมดความหวังในตัวของเราเองนะครับ ต่อมาวิธีที่2ครับในการเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง นั่นก็คือเลิกทำร้ายตัวเอง เพื่อนที่ดีเขาจะไม่ทำร้ายกันใช่ไหมครับไม่ว่าจะทางร่างกายหรือจิตใจบางคนปฏิบัติได้ดีมากๆกับคนอื่นเป็นคนดีเป็นเพื่อนที่ดีให้กับคนอื่นแต่พอเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับตัวเองเรากลับใจร้ายกับตัวเองทำร้ายจิตใจตัวเองรังแกตัวเองอยู่ตลอด คุณฟังมักจะเป็นแบบนี้ใช่หรือไม่ครับ บางทีเราก็หาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมเราถึงทำกันแบบนั้น แต่เชื่อเถอะครับว่าหากเราอยากจะเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเราเองเราควรหยุดพฤติกรรมต่างๆที่ทำร้ายตัวเองไม่ว่าจะเป็นทางความรู้สึกนึกคิดในด้านลบการใช้คำพูดคำจาด่าว่าตัวเองการมีพฤติกรรมแย่ๆที่ทำร้ายร่างกายของเราเองหากเราไม่รู้สาเหตุว่าทำไมเราถึงคอยทำร้ายตัวเองบ่อยๆเราอาจจะลองเขียนออกมาหรือลิสต์รายการออกมาดูก็ได้ครับว่าเราทำอะไรไปบ้างที่มันเป็นการทำร้ายตัวเองและลองดูครับว่าลึกๆแล้วเรารู้สึกกับมันอย่างไร หรือเราอาจจะถามคนใกล้ชิดของเราแบบใจจริงแบบซื่อสัตย์เลยก็ได้ครับว่า เรากำลังทำร้ายตัวเองแบบไหนบ้าง เพราะเวลาที่เราทำร้ายตัวเองมันเหมือนกับเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองพอเรารู้สึกว่าไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเราก็มักจะมีความรู้สึกที่ไม่ภาคภูมิใจในตัวเองซึ่งมันส่งผลกระทบแย่ๆกับชีวิตของเราในหลายๆด้านของชีวิตนะครับ หากเรากำลังทำร้ายตัวเองอยู่ลองค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันนะครับลองทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามแล้วประเมินความรู้สึกของเราว่ามันดีขึ้นแค่ไหน เพราะเพื่อนที่ดีจะไม่ทำร้ายกัน เมื่อเพื่อนที่ดีไม่ทำร้ายกันเขาก็จะส่งเสริมกันประคับประคองซึ่งกันและกันคอยดูแลกันเป็นกำลังใจให้แก่กัน ลองดูนะครับคุณฟังครับแทนที่จะคอยรังแกใจร้ายกับตัวเองลองเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวเราเองโดยเฉพาะในวันที่เรื่องอันแสนยากลำบากเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ต่อมาวิธีเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเองครับในวิธีที่3ก็คือการเปลี่ยนบาดแผลให้เป็นพลัง ในทุกช่วงเวลาและก็ไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงไหนบ้างใช่ไหมครับซึ่งมันก็อาจจะมีบางครั้งที่เราอาจจะสะดุดบนเส้นทางของเราเราอาจจะผิดพลาด เราล้มเหลวเราล้มลงแต่สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับการมองความผิดพลาดเป็นวิธีการเรียนรู้ไม่ใช่ปล่อยให้ความผิดพลาดนั้นทำลายเกียรติของตัวเราเอง เราเป็นมนุษย์และชีวิตของเราต้องยุ่งเหยิงเป็นบางครั้งเป็นบางคราวอย่างแน่นอนนี่คือความจริงที่เราต้องยอมรับ มันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ชีวิตของเรานั้นมีแต่เรื่องที่ดีสวยงามไปหมดให้มันเป็นตามแบบที่เราต้องการไปซะหมด แต่ถึงอย่างนั้นครับเราก็ยังสามารถสร้างภูมิคุ้มกันกับเรื่องร้ายๆให้กับชีวิตได้เช่นกัน เราบางคนปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตเป็นบาดแผลที่ฝังใจเยียวยาไม่ได้ เราตัดสินตัวเองเพียงเพราะความผิดพลาดในอดีต เราปล่อยให้มันมาฉุดดึงเราให้ตกต่ำลง โดยเราคิดว่าเราไม่สามารถทำอะไรให้ดีขึ้นได้อีกแล้ว อย่าลืมนะครับคุณฟังครับ ยังมีสิ่งดีๆมากมายที่รอเราอยู่ในวันข้างหน้า จงเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง และก้าวเดินต่อไป เปลี่ยนบาดแผลในใจนั้นให้เป็นพลัง เปลี่ยนบาดแผลให้เป็นปัญญาของเรา ยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว เพราะทุกความผิดพลาดที่เกิดขึ้น หากเราเรียนรู้มัน มันจะมอบโอกาสให้เรานั้นปฏิบัติต่อชีวิตให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่เราควรทำก็คือ ระมัดระวังความคิด ระมัดระวังการกระทำของเรา ระมัดระวังต่อการตอบสนองของเรา เพราะความยากลำบากครับ จะเข้ามาทดสอบเราเสมอ เปลี่ยนความยากลำบากเหล่านั้นให้เป็นพลัง เปลี่ยนมันให้เป็นปัญญานะครับ ต่อมาครับ วิธีเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง วิธีที่ 4 ก็คือ เคารพในตัวเอง การเคารพตัวเองในที่นี้รวมถึงการเคารพในสิ่งที่เราเป็น และการเคารพในการตัดสินใจของเราด้วย การเคารพตัวเองแสดงออกถึงการที่เรานั้นสามารถหาจุดพึงพอใจของตัวเราเองเจอ การที่เราแสดงออกถึงความรักที่เรามีต่อตัวเราเองได้ เพราะหากเราไม่สามารถเคารพตัวเองได้ ก็จะเกิดการที่เราชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ด้อยค่าตัวเราเอง ไม่เชื่อมั่นในความเป็นตัวเอง หรือสิ่งที่เราได้ทำ ลองอนุญาตให้ตัวเองนั้นชื่นชมในสิ่งที่เราทำบ้างครับ ชื่นชมในความเป็นเรา ไม่ว่ามันจะเล็กน้อย หรือยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม หรือแม้กระทั่งมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดก็ตาม พยายามเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในด้านลบ หากตัวเราพบข้อบกพร่องในตัวเอง เลิกด้อยค่าตัวเองครับ แต่หาทางพัฒนามันให้ดีขึ้น จงเรียนรู้จากคนอื่นครับ ไม่ใช่เอาตัวเรานั้นไปเปรียบเทียบด้อยค่าตัวเราเอง เพราะหลายเรื่องในชีวิตของเรา เริ่มที่การเคารพนับถือตัวเราเองก่อน คุณฟังลองคิดดูนะครับว่า เราจะเรียกร้องสิ่งที่ดีต่างๆ สิ่งที่เราหวังไว้ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองได้อย่างไร หากวันนี้เรายังไม่เรียนรู้ที่จะเคารพตัวเราเอง และวิธีที่ 5 ครับ ที่จะทำให้เรานั้นเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเราเอง ก็คือการรับฟังตัวเองและซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นกับตัวเรา ในการรับมือกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างดีที่สุดนั้น ก็คือการเริ่มรับฟังตัวเราเอง เพราะบ่อยครั้งที่ลึกๆในใจ เราจะรู้ว่าเราต้องการสิ่งใด ซึ่งการเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเราเองนั้น คือการตั้งใจรับฟังเสียงนั้น เสียงที่กำลังบอกเราและซื่อสัตย์ต่อเสียงและความรู้สึกนั้น เพราะคนเราไม่ชอบให้คนอื่นมาโกหกเราใช่ไหมครับในทำนองเดียวกันเราก็จะไม่ชอบตัวเองถ้าเรารู้ว่าเรากำลังโกหกตัวเราเองอยู่ ซึ่งไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะครับการไม่ซื่อสัตย์ต่อเสียงภายในของเราทำให้เรามีเหตุผลที่จะไม่ชอบตัวเองทำให้เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่มีความสุขรู้สึกเป็นทุกข์ไปซะหมด คุณฟังลองสังเกตตัวเองดูครับเวลาที่เราโกหกตัวเองเวลาที่เราไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง เราจะรู้สึกไม่สบายใจเราจะรู้สึกกังวลใจเราจะรู้สึกได้ว่าตัวเรานั้นกำลังโกหกอยู่ เมื่อเรากำลังโกหกตัวเองไม่มีใครรู้กับเราหรอกใช่ไหมครับมีแต่เราเท่านั้นที่รู้ความจริง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการซื่อสัตย์กับตัวเองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอไม่ว่าเราจะทำอะไรและอยากเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเราเอง หนึ่งในวิธีที่ดีมากๆคือการซื่อสัตย์กับเพื่อนคนนี้ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกและเสียงภายในของตัวเราเองนะครับ นี่ก็เป็น 5 วิธีครับที่ช่วยให้เรานั้นเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเราเองได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในวันที่เรานั้นต้องเจอกับวันที่แสนทุกข์ยากลำบาก โดยเริ่มที่การมีความหวังกับตัวเราเองแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากจงเป็นกำลังใจที่ดีและอยู่เคียงข้างตัวเราเองเสมอ เลิกทำร้ายตัวเองนะครับเพราะเพื่อนที่ดีจะไม่ทำร้ายกันไม่ว่าจะทางร่างกายหรือจิตใจเลิกใช้คำพูดคำจาแย่กับตัวเราเองเลิกนิสัยแย่ที่บั่นทอนชีวิตการเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเองควรส่งเสริมตัวเองคอยประคับประคองตัวเองและดูแลหัวใจของตัวเอง และหากเรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเรานั้นเปลี่ยนเรื่องราวร้ายๆนั้นให้เป็นพลัง เปลี่ยนมันให้เป็นปัญญาของเรายอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้อภัยตัวเองและก้าวเดินต่อไปให้ได้ รู้จักที่จะเคารพในตัวเองชื่นชมในสิ่งที่ตัวเองได้ทำบ้างชื่นชมในความเป็นเราพยายามเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแต่หาทางพัฒนาให้มันดีขึ้น และรับฟังตัวเองซื่อสัตย์ต่อตัวเราเองนะครับเพราะการไม่ซื่อสัตย์ต่อเสียงภายในของเราทำให้เรามีเหตุผลที่จะไม่ชอบตัวเอง เราจะรู้สึกแย่รู้สึกไม่มีความสุขรู้สึกทุกข์กับชีวิต ในวันนี้หากคุณฟังอาจจะกำลังปฏิบัติกับตัวเองในแบบที่แย่ๆอยู่หรือกำลังเป็นเพื่อนที่แย่กับตัวเอง ลองหันมาใส่ใจในการเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเราเองนะครับแล้วหลายๆเรื่องในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นอีกมาก อยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขาทุกข์ใจอย่าหนีเขาไปแม้เจอเรื่องที่ยากลำบาก มีศรัทธามีความหวังมีความเคารพในตัวเขาเพราะในวันที่เราไม่มีใคร ในวันที่เราอาจจะไม่เหลือใคร แต่ตัวเราคนนี้ คือคนที่อยู่กับเราไปตลอดกาล ขอให้คุณฟังมีความสุขกับการเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ พบกับสาระเรื่องราวดีๆแบบนี้ในอารมณ์สบายๆได้เป็นประจำ ถ้าชอบกันก็ฝากกดไลค์ กดเลิฟ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ และจะดีมากๆเลยหากคุณฟังได้เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันด้วย ได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กันก็จะดีมากๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ